สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ กับวิธีการวางแผนการเงินแบบองค์รวมด้วยกันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อายุ หกสิบ แล้ว เกษียณแล้ว แต่ยังไม่ได้วางแผนการเงินเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เรามาลองฟังเรื่องราวนี้จากกรณีนี้นะฮะ กับคุณธนาทรคล่องการเขียนนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณธนาทร
ครับ สวัสดีครับพี่ในบุญครับ
ครับ อันนี้หกสิบแล้วยังไม่วางแผนเลย
ครับวันนี้ ใช่ วันนี้ผม ใช่ ก็คือคนนี้เพิ่งเกษียณออกมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม
ครับ แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าจะต้องอยากจะวางแผนทางการเงินหลังเกษียณต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ครับ
เคสนี้เนี่ยอายุ
อืม
หกสิบ นะครับ มีเงินเก็บ ห้า ล้าน แล้วก็บอกว่าเขาต้องการที่จะใช้จ่ายกับเงินก้อนนี้นะครับ
อ๋อ
ไปอย่างเพียงพอจนสิ้นอายุขัยของเขานะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเคสนี้เราจะวางแผนให้เขายังไงนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ พี่ท่านนี้อายุ หกสิบ นะครับ เพศชาย สถานภาพเนี่ยคือหย่าร้างนะครับ มีสองคนคือบุตรสาวกับบุตรชายนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งคู่เนี่ย
อ๋อ มีลูกสองคน อืม
ก็คือโตกันหมดแล้ว ก็อายุประมาณสามสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
มีครอบครัวไปดูแลครอบครัวของตัวเองไปแล้วนะครับ อาจารย์ก็เกษียณอย่างที่เรียนไปก็คือว่าเกษียณมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็พนักงานบริษัทเอกชนนะ
ครับ
แล้วก็เป้าหมายทางการเงินของเขาเนี่ย
อา
เขาก็บอกว่าเขา หนึ่งก็คือมีเงินใช้จ่ายไปตลอดชีวิตอย่างเพียงพอนะครับ แล้วก็
อืมอย่างเพียงพอ
มีเงินสำรองฉุกเฉินกันเอาไว้เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ครับ
ก็เพิ่มมูลค่าเงินออม
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเงินก้อนของเขาก็คืออยู่ในรูปแบบของเงินฝากกับเงินที่อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าจะนำเงินก้อนนั้นไปทำอะไรดี
อา
นะ ผมก็เลย ว่า เอ่อ ตั้งแต่เกษียณเนี่ยคือเขา เขาใช้จ่ายยังไง แล้วก็มีการทำรายรับรายจ่ายไว้บ้างไหมนะครับ แล้วก็
อืม
เขาบอกว่าเขาก็จะดึงเงินมาก้อนหนึ่งนะ เอามาไว้ในเงินฝากธนาคาร แล้วก็ใช้จ่ายจากเงินฝากธนาคารนั่นแหละ แล้วพอเงินก้อนที่มันจะใกล้หมด
อืม
เขาก็ไปถอนออกมาจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องถอนหมดก็ได้ไง ถอนออกมาทีละน้อยทีละ
อ๋อทยอยได้ อืม
ทยอยได้ แต่ว่าเขาบอกว่า เอ่อ เขาก็รู้สึกว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย เงินเขาก็จะหมดไปเรื่อยๆ
กลัวจะหมดเร็ว อืม
ใช่ กลัวจะ เอ่อ มีชีวิตอยู่ เอ่อ ไม่พอกับเงินที่มีนะครับ
อืม
ทีนี้ เอ่อ เขาบอกว่า ผมก็เลยบอกให้เขามาตรวจสุขภาพทางการเงินเขากันก่อนว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เกษียณมาแล้วเนี่ยนะ ทำงานมา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย มีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง มีหนี้สินอะไรอยู่บ้างนะครับ
อืม
ก็มาดูกันเคสนี้ เขามีเงินฝากอยู่ในเงินฝากออมทรัพย์ ห้าแสน บาท ไอ้เงินฝาก
อ๋อโอเค
ออมทรัพย์ก้อนนี้นะ ก็ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดห้า อืม
ครับ มีสินทรัพย์เพื่อการลงทุน ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยนโยบายการลงทุนตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงเกษียณเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลย
อือฮึ <coughs>
คือ
ไม่เคยเปลี่ยนอืม
ทำ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นมาตลอดนะ ก็คือเป็นนโยบายความเสี่ยงต่ำสุด
ครับ
ก็คือลงทุนในตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
มีมูลค่าหน่วยลงทุนที่อยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสน บาทนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังของ
อา
เอ่อ ตัวนโยบายการลงทุนแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เหรออืม
เขาก็ไม่มีสินทรัพย์ลงทุนอย่างอื่นเลยนะ เขาบอกว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาทำงานเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูแลลูก สอง คนถูกไหม ส่งเสียค่าเล่าเรียน เอ่อ รวมถึงภรรยาด้วยนะครับ
อืม
เอ่อ แล้วก็ ก็เลยทำ ทำให้เขาอะไม่มี แทบจะไม่มีเงินเก็บ
อืม
คือถือว่าโชคดีมากที่มีแหล่งเงิน
ที่ยังมี Provident Fund อืม
ที่ เป็นภาคบังคับที่บริษัทเขาเนี่ยมี Provident Fund เอาไว้นะ เอาไว้ให้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
อืม
ไอ้เงินฝากที่เป็นเงินฝากออมทรัพย์ ห้าแสน เนี่ย ก็มาจากการที่เขา เอ่อ
อถอนมาจากกองทุนอืม
เกษียณถูกไหม จะ จะมีเงินชดเชยจากการเลิกจ้างแรงงานนะ เขาทำงานบริษัทเนี้ยมาเกินกว่า
อ๋อ ครับ
ยี่สิบ ปีแล้ว เขาก็จะได้เงินตรงเนี้ยประมาณ สี่ร้อย วันนะครับ ของของเงินก็ประมาณ
อืม
สิบสาม เดือน ซึ่งพอได้ไอ้เงินก้อนนั้นมาเนี่ย
ครับ
เขาก็เอาไปจ่ายหนี้จ่ายสิน ปิดยอดบ้าน ปิดยอดอะไร รถยนต์อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เหลือ
ครับ
สุดท้ายก็คือเหลือมาเป็นเงินฝากออมทรัพย์เนี่ย ห้าแสน บาท
อืม ครับ
เท่ากับว่าเงินแหล่งเงินออมสุดท้ายที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย ก็คือมีอยู่ สอง ก้อนนี้คือเงินฝากออมทรัพย์ ห้าแสน กับ Provident Fund สี่ล้านห้า นะครับซึ่งผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ
อืม
เอ่อ สำหรับเงิน ห้าแสน เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำกว่าเงินเฟ้อนะ
อืม
เงินเฟ้อปัจจุบันอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่เขายังมีสินทรัพย์ส่วนตัวอีกนะ
ครับ
ก็คือบ้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะ
อืม
มูลค่าบ้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าล้านบาท ไม่มีหนี้แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขา
อืมเอ่อทยอยเคลียร์ไปหมดแล้ว
ที่เรียนไปก็คือว่า
อืม
เขาเคลียร์ไปหมดแล้วจากเงินชดเชยจากการเลิกจ้างนะครับ รถยนต์เนี่ยก็ปลอดหนี้แล้วนะครับ มูลค่ารถยนต์เนี่ยอยู่ที่ หกแสน มี เอ่อพวกทองคำเครื่องประดับอีกประมาณ
อืม
สองแสน บาท
ครับ
สินทรัพย์ส่วนตัวเนี่ย ห้าล้านแปดแสน นะครับ
อืม
สินทรัพย์รวมของเขาเนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบล้านแปด แต่ว่าส่วนที่เอาไว้ใช้ยามเกษียณเนี่ยก็คือเหลือ
อืม
ห้า ล้าน ก็คืออยู่ในรูปแบบ
ประมาณห้าล้าน อืม
เงินฝาก ห้าแสน อยู่ในรูปแบบของ Provident Fund ที่ยังเก็บไว้ใน ในบลจ.นั้นๆอยู่เนี่ยอีก สี่ล้านห้า นะครับ
อืม
เอ่อ การลงทุนของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในรูปแบบของเงินฝากกับตราสารหนี้ทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูว่าผมถามเขาว่าวันนี้เขามีรายรับรายจ่ายอะไรอีกบ้างไหมหลังเกษียณนะ ผมก็ให้เขาทำการบ้านโดยการกรอกข้อมูลให้เราดูว่าวันนี้เขายังมีรายได้อะไรอยู่บ้างนะครับ
อืม
กับรายจ่ายอะไรอยู่บ้าง มาดูกันนะครับ ในงบกระแสเงินสด งบกระแสเงินสดเนี่ยจะบอกว่าเรามีรายได้จากช่องทางไหน มีพฤติกรรมการใช้จ่ายเป็นอย่างไร เคสนี้นะครับ มีเงินจากประกันสังคมอยู่ที่เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท เพราะว่าเมื่อก่อนก็
อืม
เอ่อ เป็นผู้ประกันตนนะ แล้วก็ส่งทุกเดือนเดือนละ
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พอถึงเวลาเกษียณเนี่ย เขาก็มีเงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย อ่า สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้า
มี ทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยอีก หกร้อย นะครับ
อือ เดือนละ หกร้อย ครับ
ใช่ แล้วก็ลูกชายให้ สามพัน ลูกสาวให้อีก สองพัน
โอ้
อ่า เท่ากับว่ารายได้ของอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ครับ
นะครับ ปีหนึ่งก็ แสนสอง
อืม
มาดูรายจ่ายกันบ้าง รายจ่ายเนี่ย รายจ่ายจำเป็นก็คือมีค่าประกันรถภาษีรถยนต์นะครับ ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าบำรุงรักษารถยนต์
ครับ
ปีละ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
ส่วนกลางหมู่บ้าน ปีละ สองหมื่น บาท
ครับ
มาดูรายจ่ายผันแปรก็คือจะมีค่าน้ำค่าไฟนะครับ พวกสาธารณูปโภคต่างๆ ต่างๆ เดือนละสี่พัน
อืม
ใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละ
ครับ
หกพัน ค่าเดินทางน้ำมันทางด่วนเดือนละ สามพัน ค่าอาหารเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รักษาพยาบาลปีละ สองหมื่น นะครับ ดูแลบ้านพวกฉีดปลวกละทำความสะอาดแอร์อะไรพวกนี้ปีละ หนึ่งหมื่น บาท ท่องเที่ยวอีกปีละ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้คือรายจ่ายผันแปรนะครับ รวมรายจ่าย สอง ตัว ทั้งรายจ่ายจำเป็นเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน ต่อปี รายจ่ายผันแปรอีกประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน รวมแล้วเนี่ยรายจ่ายทั้งปีอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ในขณะที่รายได้ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ
อืม
เท่ากับว่าวันนี้เขาติดลบอยู่ปีละ สองแสนสี่หมื่น บาท คือรายได้
อืม
แสนสอง ถูกไหม แต่รายจ่ายทั้งปี
อา
สามแสนหก เท่ากับวันนี้จะต้องไปถอนเงินออกมาใช้จ่ายเนี่ยเฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น ต้องไปดึงออกมาจากธนาคารเนี่ยเดือนละ
อืม
สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่น
อา
เท่ากับว่าวันนี้ไม่มีรายได้จากช่องทางไหนแล้ว เพราะว่า เอ่อ หมายถึงรายได้จากการทำงาน
เกษียณแล้ว อืม
เกษียณแล้วก็จะมีรายได้อย่างที่เรียนไปนะครับ กับค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ
ซึ่งอันนี้พวกค่ารักษาพยาบาลอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ ก็มีประกันสังคม
ประกันกลุ่มไปอืม
แล้วก็มีประกันกลุ่มของบริษัทนะครับแต่ว่าพอลาออกมาจากงานแล้วเนี่ยเกษียณแล้วเนี่ยสวัสดิการพวกนั้นมันไม่ได้ติดตัวเขามา
อืม
เขาไม่ได้เป็นข้าราชการ
อืม
สวัสดิการพวกนั้นมันคือติดโต๊ะ ก็คือเราออกจากงานเขา
ครับ
เราลาออกหรือว่าถูกเนี่ยครับถูกเลิกจ้างหรือว่าเกษียณ ไอ้ตัวสวัสดิการพวกนั้นมันไม่ได้ติดตามตัวเรามา
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขามีโรคประจำตัว ก็ไม่สามารถจะไปซื้อประกันอะไรได้
อืม
ก็คงจะต้องใช้สิทธิ์
สามสิบบาทอืม
หลักประกันสุขภาพนะส
ประกันบัตรทองอย่างเดียว อืม
คือพวกบัตรทองเดิมนี่แหละนะครับ ก็คงต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ทีนี้มาดูต่อนะครับว่าถ้าเขาดึงเงินออกมาเดือนละ สองหมื่น บาท
สองหมื่น เฉลี่ยสองหมื่น
อ่าเดือนละสองหมื่นบาทนะครับ
ครับ
ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือนเนี่ย เขาจะอยู่ได้กี่ปีนะ คือปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามาดูในเรื่องของอายุขัยของคนเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็อายุขัยจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบ ปี ผู้หญิงเนี่ยก็อายุยืนกว่านะประมาณแปด
อืม อาจจะสักแปดสิบสามแปดสิบห้า อืม
ซึ่งถ้าวันนี้นะครับทุกๆสามปีเนี่ยอายุเฉลี่ยคนไทยจะเพิ่มขึ้นด้วยหนึ่งปี ผมก็เลยมองว่าวันนี้เราตั้งว่าอายุกองทุนเกษียณของเขาเนี่ยสิ้นสุดที่อายุ แปดสิบห้า แล้วกันนะครับ
อา โอเค
สิ้นสุดที่อายุ แปดสิบห้า ก็คือการเอาไว้อีกนิดนึง ทีนี้มาดูว่าถ้าเราจะดึงเงินมาใช้เดือนละ
อืม
สองหมื่นบาทเนี่ยเป็นเวลายี่สิบห้า
สองหมื่น อืม
ปีตั้งแต่อายุ หกสิบ จนถึงอายุแปดสิบห้า
อายุหกสิบจนถึง แปดสิบห้า อืม
จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะไม่ได้คิดในเรื่องของเงินเฟ้อ ส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่า
เงินเฟ้อถูกต้อง
สมมุติวันนี้เราจะดึงเงินมาใช้เดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่ เราก็จะเอา
ก็คูณจำนวนเดือนคูณจำนวนปีไป
สองแสนสี่เนี่ย
อืม
ไปคูณปีเลยนะครับ
ครับ
พอไปคูณ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ตัวเลขที่ได้คือ หกล้าน บาท อันนี้คือไม่ได้คิดเงินเฟ้ออะไรเลย
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ครับ
ข้าวของแพงขึ้นนะ ทุกปี ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
มันจะมีอัตราเงินเฟ้อติดตัวอยู่
ข้าวของ ก๋วยเตี๋ยว อย่างเงี้ย เมื่อก่อนชามละ ยี่สิบสามสิบ บาทนะ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันชามละ ห้าสิบ บาท
ห้าสิบ อืม
แล้วก๋วยเตี๋ยวมันก็จะขึ้นไปอีกถูกไหม มันไม่ได้ราคา ห้าสิบบาท
<laughs>
ไข่อย่างเงี้ย มันไม่ได้ราคา สอง บาท มันเป็น ห้า บาท สิบ บาท แล้วเดี๋ยวเนี้ย ถูกไหมครับ เมื่อเมื่อก่อนมันก็ราคาไม่ถึง
ครับ
ห้า บาท ไข่ดาวฟองหนึ่งเดี๋ยวนี้
อืม
บางที่นี่ไข่ฟองสิบ
สิบบาท
บาท เออ
สิบบาท สิบห้า บาทหนึ่ง อืม
ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าเราคำนวณเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เอ่อ
นะครับแล้วถ้าหลังเกษียณเนี่ย
จะปลอดภัยกว่านะครับ เออ
ปลอดภัยกว่า กรณีเนี้ยผมทำให้ดูว่า
ครับ
ถ้าเราคำนวณเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้ว เอ่อ เงินที่เราเตรียมเอาไว้หลังเกษียณเนี่ย เราไม่ได้มีผลตอบแทนจากการลงทุนใด ๆ เลยเนี่ย เราจะต้องเตรียมเงินทั้งหมด
ใช่ๆ
แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
อืม
แต่เคสนี้เนี่ยเขาลงทุนด้วยผลตอบแทน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในเงินฝากธนาคารกับอยู่ใน Provident Fund นะ ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เคสเนี้ยถ้าหลังเกษียณลงทุนได้ผลตอบแทน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วดึงเงินมาใช้เดือนละ สองหมื่น แล้วก็หักเรื่องของเงินเฟ้อ คำนวณเงินเฟ้อเข้ามาปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาต้องเตรียมเงินไว้ เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น บาท
อืม
ก็ตีผมว่าประมาณ เจ็ดล้าน
อา
ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว ห้าล้าน บาท มีไม่ใช่เตรียม
อืม
ก็คือเหลืออยู่เท่านั้นน่ะ ห้าล้าน
มีอ่า เหลืออยู่ ห้าล้านแล้วก็
เหลืออยู่ ห้าล้าน อ่า ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่รวมบ้านอะไรพวกนี้นะครับ เพราะเขาบอกว่า
ครับ
บ้านนี้เขาคงส่งต่อมรดกให้กับ
<unintelligible>
ลูก สอง คนในอนาคตรถยนต์มันก็คงไม่มีมูลค่าแล้ว
อืม
เพราะก็คงต้องเอาไว้ใช้ในยามเกษียณเนี่ย
เออ จน
ก็คงไม่ได้เอามาขายกินอะนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารเงินจำ จากจำนวน ห้าล้าน ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยพอเราคำนวณเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ขาดอยู่นะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่คำนวณเงินเฟ้อ
อืม
ยังไงเงินก็ไม่พอนะ ห้าล้าน
อืม ก็ ก็ขาดอยู่ อยู่ดีอะอืม
ก็ขาดอยู่ดี เพราะว่าก็ต้องการ หกล้าน ถูกไหม ก็คือ สองแสนสี่หมื่นคูณ
อา
ยี่สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งถ้าไม่ลงทุนอะไรเลย ลงทุนแบบเดิมเหมือนเดิมเลย แล้วดึงเงินมาใช้เดือนละ สองหมื่น
อา
นะครับ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ากินหรูอยู่สบายขึ้นนะ ก็คือใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดนะ
ก็ไม่นะดูตัวเลขเขาก็สมถะนะ อืม
ใช่ ก็เงินจะหมดตอนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับ ก็คืออยู่ได้สิบแปด
ครับ
ปี ถ้า ถ้าด้วยเม็ดเงิน ห้าล้าน บาท แล้วดึงเงินมาใช้เดือนละ สองหมื่น บาท นะครับ
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าเคสเนี้ยก็คือถ้าไม่วางแผนอะไรเลยเนี่ย ก็เงินจะหมดที่อายุ เจ็ดสิบแปด อ่า ตอนนั้นอาจจะต้องพึ่งลูกนะครับ
อืม
พึ่งลูกพึ่งหลานเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็ลูกก็ให้เดือนละ รวม สอง คนนะ ก็คือเดือนละ
สาม
ห้าพัน
ห้าพันอืม
แล้ว อา ยังโชคดีนะที่ ที่มีลูกที่แบบว่า
อือฮึ
ช่วยดูแล
ไม่มาขอเพิ่ม นี่ก็ดีแล้ว <chuckles>
<chuckles> อา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะมาวางแผน
แล้วทำอะไรให้เขาได้บ้าง
ให้กับเคส
อืม ดูซิว่าเราทำอะไรให้เขา
วัยเกษียณ
อืม
นะครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ ก็คือวันเนี้ยถ้าเราไม่วางแผนเท่ากับว่าเราดึงเงินมาใช้เนี่ย เดือนละ สองหมื่น สองหมื่น ถูกไหม สองหมื่น เนี่ย สองปีไอ้เงินฝากธนาคารที่อยู่ในออมทรัพย์ก็หมดแล้วถูกไหมครับ
อืม
ก็ต้องไปถอนเงินออกมาจากหน่วยลงทุนที่อยู่ใน
อา จากไอ้ Provident Fund อืม
กองทุน <unintelligible> Provident Fund เพราะว่า Provident Fund มันไม่ได้มีเงินปันผลอะไร
อืม ครับ
เงินมันก็จะเพิ่มมูลค่าตาม
อา
เอ่อ เอ็น เอ วี ขึ้นไปอะไรอย่าง
นิดหน่อยตาม เออ อา
อา ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะ เพราะว่าผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ๆ ยังไม่ชนะเงินเฟ้อเลยนะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยพออีก สอง ปีข้างหน้าเขาก็ต้องถอนเงินออกมาเก็บเอาไว้ในธนาคารสัก ห้าแสน แล้วก็ดึง แล้วก็ดึงเงินมาใช้อย่างเงี้ย
อา
สอง ปี จนอายุ เจ็ดสิบแปด อะเงินก็จะหมด
แล้วก็ เจ็ดสิบแปด แล้วก็หมด อืม
ใช่ เงินก็จะหมดตอนนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมามองว่าวันเนี้ยนะครับ เราสามารถจะสร้างนะรายได้จากทรัพย์สินเราได้ ได้ไหม คือวันเนี้ยเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะ
อา
เอ่อ ไปทำงานแล้วถูกไหมคือเกษียณแล้ว
ฮัลโหล
บางคนเขาก็ไม่อยากทำงานแล้วไง บางคนอาจจะเมื่อก่อนเป็น ไม่ได้อยู่อาชีพมนุษย์เงินเดือน ก็ยังสามารถเป็นเจ้าของกิจการนี่ทำ ทำไปเรื่อย ๆ ได้ถูกไหม บางคนเนี่ยเจ้าของกิจการนี่อายุ แปดสิบ ยังทำงานอยู่เลยนะครับ แต่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขา ท เป็นมนุษย์เงินเดือนมาตลอดชีวิตเลย จะมาให้เขาเริ่มธุรกิจอะไรใหม่เนี่ยมันก็คงลำบากนะอายุ
อืม
หกสิบ แล้วก็มีเงินอยู่แค่นี้เอง
อืมใช่ๆ
นั้นเนี่ยเราก็เลยมามองว่าวันเนี้ยไอ้เงิน ห้า ล้านที่เป็นก้อนสุดท้ายของเขาเนี่ยนะครับ เราจะสร้าง Passive Income หรือว่ารายได้จากทรัพย์สินไอ้ตัวเนี้ย
อาสร้างรายได้
เพื่ออย่างน้อย ๆ
รายได้จากเอ่อ
นะครับให้
ขึ้นมา
เอารายได้ตรงเนี้ยให้มันมา
เพื่อยื้อยื้อชีวิตไป อืม
ให้มันมาครอบคลุมค่าใช้จ่ายของเราก็พอนะ เพราะวันเนี้ยค่าใช้จ่ายของเราเนี่ย
ครับ
มันขาดอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่น หรือว่าปีละ สองแสนสี่ ถ้าเราสร้างเม็ดเงินจากไอ้เงิน
อืม
ห้า ล้านได้เนี่ยนะครับ ประมาณให้มันมีผลตอบแทนกลับมาเป็นรูปแบบของเงินปันผลเป็นดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ให้มัน cover ค่าใช้จ่ายเราเนี่ย โดยที่เงินต้นมันยังอยู่เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่า
ที่ดีที่สุดด้วยอืม
เคสนี้จะทำยังไง อ่า เคสนี้นะครับ
ครับ
เงินเดิมเนี่ยนะที่อยู่ในออมทรัพย์ ห้าแสน เนี่ย ผมก็
ห้าแสน
แค่เปลี่ยนรูปแบบของการฝากของเขาเฉยๆ จากเดิมเนี่ยฝากออมทรัพย์ธรรมดา อันนี้ก็คือจะไปให้ฝากเป็นพวก
อา
ออมทรัพย์ออนไลน์ มันได้ผลตอบแทนมาก
ออนไลน์
ใช่ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อา
เนี่ย มันก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ก็เป็น
นะครับ ซึ่งไอ้เงิน ห้าแสน
อา
อันเนี้ยผมเอาไว้
โอเค
กันเอาไว้เป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะครับ
เผื่อฉุกเฉินครับ
ก็กันเอาไว้เผื่อฉุกเฉิน อ่า ฉะนั้นไอ้เงินตรงเนี้ยผมไม่ไปแตะต้องเงินเดิมเขา ที่จะแตะต้องก็คือเงินที่อยู่ในรูปแบบของ Provident Fund
อืม ตัว Provident Fund อืม
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เราสามารถที่จะถอนออกมา
ครับ
เพราะว่าอายุก็ครบกำหนดแล้วไม่ต้องเสีย ไม่ต้องมีภาระเรื่องของภาษี แล้วเราถอนเงินก้อนนี้ออกมาบริหารจัดการด้วยตัวเอง
ครับ
น่าจะนะครับสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของเรามากกว่า
อืม
เพราะว่าผู้บริหาร เอ่อ Fund Manager ของ
อืม
เอ่อ ตัว Provident Fund เขาไม่มารู้หรอกว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ ถูกไหม เราต้อง ต้องให้ได้ผลตอบแทนเท่าไร
อาเขาไม่
เขาไม่รู้กับเรา
เราต้องคิดเอง เราต้องคิดของเราเองอืม
อาเราต้องคิดเอง ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือถ้าเราดึงเงินตรงนี้ก้อนนี้ออกมาแล้วเรามาวางแผนกับเงินก้อนนี้เองนะครับ ให้ตอบโจทย์
ครับ
อย่างน้อยๆคือให้มัน เอ่อ มีรายได้ออกมาสร้างเม็ดเงินออกมาให้ cover กับรายจ่ายของเรา
ให้มัน cover อืม cover รายจ่ายเรา อืม
ครับ เคสนี้นะครับผมก็เลยเอาเงิน สี่ล้านห้า นะครับ มาจัดสรรใหม่นะ มาดูกันว่าจัดสรรอย่างไรนะครับ
อืม
ก็จะไปอยู่ในกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ย ห้าแสน นะ ก็คือเป็นกันเอาไว้
อาโอเค
เป็นเงินสำรองอีกก้อนหนึ่งนะ เมื่อกี้อยู่ในออมทรัพย์แล้ว ห้าแสน
อาเผื่อฉุกเฉินของฉุกเฉินอีกทีอืม
แล้วก็อีกห้าแสน นะครับ ก็อยู่ในกองทุนรวมตราสารหนี้ อันนี้ลงทุนทั้งตราสารหนี้ไทยและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ
ผลตอบแทนเฉลี่ยตรงนี้อยู่ประมาณ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ที่เหลือนะครับ
ครับ
ก็เอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะ อันนี้ระยะเวลาลงทุน สี่ ปี ด้วยเม็ดเงิน สอง ล้านนะครับ
อืม
ผลตอบแทนจากเงินก้อนนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้จะเป็นการันตีผลตอบแทน มีลงทุนในหุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็ลงทุนใน investment grade นะ ก็คือ Triple B บวกนะครับ ก็คือ credit rating อยู่
ครับ
อยู่ที่ Triple B บวก ระยะเวลา สาม ปีครึ่ง ด้วยเม็ดเงิน สอง ล้านนะครับ
อืม
ผลตอบแทนตรงนี้อยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการันตีผลตอบแทนเช่นเดียวกัน
อืม
จะสังเกตก็คือไอ้เงินก้อนนี้จะการันตีผลตอบแทนไอ้ก้อน
ครับ
ก้อน สอง ล้าน สอง ก้อนนี้คือ สี่ ล้านนะ
ครับ
ผลตอบแทนจากการลงทุนตรงนี้จะเพิ่มจาก หนึ่งจุดสี่ เป็น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ asset allocation หรือว่าการจัดสรรสินทรัพย์ของเราก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปจากรูปแบบเดิมคือเงินฝากกับตราสารหนี้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เงินฝากกับตราสารหนี้เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับ
อา
พอเราจัดสรร
ครับ
ตัวสินทรัพย์เราใหม่นะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือรายได้จากทรัพย์สินของเราที่ได้จากรูปแบบของดอกเบี้ยหรือเงินปันผลต่างๆเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาเรานะอ่ะเดี๋ยวมาดูในงบกระแสเงินสดกันว่าพอเราทำแบบนี้แล้วจัดสรรสินทรัพย์ใหม่แล้วเนี่ยนะครับกระแสเงินสดจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะอ่ะมาดูกันนะครับตัวกระแสเงินสดรายได้ของเราเนี่ยก็ยังมีจากเงินประกันสังคมเหมือนเดิมนะ
อืม
สี่พันห้าร้อย ถูกไหมครับ
อา
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยหกร้อย
ยังได้ หกร้อย
จากลูกสาวลูกชายนะครับอีก
อยู่อา อีก ห้าพันรวมกัน
ห้าพัน
ห้าพัน อืม
เท่ากับว่าไอ้ก้อนเดิมที่ได้เดือนละหมื่นหรือปีละแสนสองเนี่ยมันยังอยู่ สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือรายได้จากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเมื่อกี้ที่บอกว่า
ครับ อสังหาริมทรัพย์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบการันตีเนี่ยนะครับก็จะได้มานะครับ
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็
โอเค
ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้บริษัทเอกชนนะครับได้มา หนึ่งแสนหกพัน บาทนะครับเท่ากับว่า
อืม
สองก้อนนี้ สองแสนสี่พัน สองแสนสี่หมื่นหกพัน เนี่ยเป็นตัวรายได้จาก สินทรัพย์ที่เรามีอยู่
Passive Income เราอืม อา
ใช่คือ passive income แต่ว่าตรงเนี้ยสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของภาษีนะ
ครับ เอ่อภาษีอา
ก็คือจะมีภาษีหักณที่จ่ายอ่าตัวอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยเขาหักณที่จ่ายที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงิน
อืม
ดอกเบี้ยที่ได้ แสนสี่หมื่น เนี่ยหัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พันสองร้อย แล้วก็ภาษีหักณที่จ่ายจากหุ้นกู้บริษัทเอกชนอันนี้หักเยอะหน่อยหัก
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหักไปหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
อืม
บาทเท่ากับว่า
ครับ
ถูกหักภาษีไปประมาณ สองหมื่น บาท
อืม
นะครับทีนี้มาดูรายได้ของเขาเนี่ยนะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน รายจ่ายเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น เท่ากับว่าตอนนี้
อืม
ติดลบอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อปีเท่านั้นเองก็ถือว่าแทบจะไม่ติดลบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าติดลบหมื่นกว่าบาทแต่ว่าสุดท้ายปีถัดไปเนี่ยเราจะได้ไปเครดิตภาษีคืนมาเพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ยคือ
อืม อา อืม
สองแสนสี่หมื่น ที่เป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษี
มันไม่ถึง
อ่าส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินจากประกันสังคมเงินที่ลูกให้เนี่ยไม่เสียภาษีถูกไหมฮะไอ้ที่ไปยื่นภาษีก็คือ
อา
สองแสนสี่หมื่นหกพัน พอไปหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะค่าลดหย่อนส่วนตัวเนี่ย หกหมื่น สุดท้ายเนี่ยเสียภาษีแค่ สองพัน บาท นะครับ แต่เราถูกหัก ณที่จ่ายไป
อืม
สองหมื่น ฉะนั้นปีถัดไปเนี่ยก็จะได้เงินกลับคืนมา
อืม ปีต่อไปจะได้คืน อืม
อา ได้คืนมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ฉะนั้นเท่ากับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
ก็ square
กระแสเงินสดมันไม่ติดลบหรอกนะครับ
อ่า ก็
ซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ
square เลยอืม
เท่ากับว่าเงินต้นของเขาเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปเรื่อย ๆ นะ ไอ้เงิน ห้าล้าน เนี่ย
อืม
นะ พอถึงเวลาหุ้นกู้ครบ
อืม
สาม ปีครึ่ง ก็จะได้เงินต้นกลับมา สองล้าน นะครับ อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนครบ สี่ ปีก็ได้เงินกลับมา สองล้าน ณ เวลานั้นเราก็ลงทุนใหม่ ก็คือไปหาที่อยู่ของเงินที่มัน ให้มันได้ผลตอบแทน ให้มัน cover กับค่าใช้จ่ายของเราแบบนี้แหละนะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำ
อืม
ถ้าเราเกษียณแล้วก็ไปลงทุนอะไรที่มันการันตีผลตอบแทนดีกว่านะครับ
อืม
ฉะนั้นเคสนี้เนี่ยนะ ก็คือเขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ตามต้องการนะ ก็คือว่าถ้าใช้เงินเดือนละ สองหมื่น นะ โดยที่มีเงินต้นอยู่ที่ ห้าล้าน เนี่ยนะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะมีอายุยืนไปถึง แปดสิบห้า ปีโดยที่เงินต้น
อายุแปดสิบกว่าอืม
อ่า โดยที่เงินต้นเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเคสนี้เนี่ยก็สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินตามที่ต้องการได้ครับพี่ในบุญ
ครับ อืม อันนี้จากเคสนี้นะ ผมเรียนรู้อะไรอย่างนะคุณ คุณธนาธร ผมเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าวัน ถ้าคุณอายุ หกสิบ แล้ว คุณเกษียณเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณทำ Provident Fund ไว้ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นชีวิต ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเนี่ย ยังไงก็ยังมีเงินก้อนสุดท้ายเหลืออยู่ แต่ถ้าไม่มีเมื่อไหร่นี่
ใช่
คุณลำบากแน่นะฮะ งั้นคุณก็ต้องมีวิธีการออมอีกวิธีหลายๆวิธีเข้ามาช่วยนะครับ
ใช่
อืม แล้วข้อสุดท้ายก็คือ
คือบาง บางคน ครับ
คุณต้องใช้เงินอย่างประหยัดพอสมควรนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คุณอายุจะไม่อยู่จนถึงอายุ แปดสิบห้า ได้นะครับ งั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะ มันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะ มันก็จะค่อยๆเห็นผลของมันในตอนที่คุณเกษียณนี่แหละครับ นะฮะ คราวนี้ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจเรื่องราวแบบนี้นะครับ จะติดตามจะสอบถามคุณธนาธรได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับ Facebook ผมเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอให้
อ่า
ธนาทร คล่องการเขียนนะครับ สะกดเป็นภาษาไทย ก็สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถาม
ครับ
คำถามครับ
โอเค สำหรับวันสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วก็ติดตามเราใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ